สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตกกับวันเสาร์ที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้นะครับจัดโดย เสี่ยชายสุโขทัยนะครับหรือคุณพัชนินมีจันทร์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมวยเริ่มแข่งขันก็เวลาเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับช่องสามยิงสดถึงบ้านท่านนะครับอย่าลืมอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับก็วันนี้ต้องบอกว่ามวยดีราคาถูกนะครับ ก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมาไม่ต้องอายนะครับมวยไทย วี ไอ พี Thailand Number One นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ บี จี เก้าเก้าห้าห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ บี จี เก้าเก้าห้าห้า ทักมาได้เลยนะครับเสี่ยเบสเชียงใหม่การันตีคุณภาพยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับ และอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างนะครับขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้เลยนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรทองคำเดชเพชรสีทองหรือตอหมอสีหรือชอขุมทองหรือมังกรเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับนักชกจากจังหวัดโคราชซ้อมในค่ายมวยเดชเพชรสีทองวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่านะครับเคยเจอกันมาแล้วสี่ครั้งนะครับเพชรทองคำชนะมาทั้งสี่ครั้งนะครับเจอกับทางด้านสตางทองชห้าพยัคฆ์นะครับไฟนี้เป็นไฟที่ห้าครับจะตีไข่แตกได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลาครับวันนี้มา rematch ไฟไฟที่ห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรทองคำเดชเพชรสีทองนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก ลดไปจุดหก ส่วนทางด้านสตางทองชห้าพยัคฆ์นะครับ ก็ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด ลดไปจุดแปดครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสตางทองชห้าพยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยเข่าในอาชีพเข่าในเหนียวแน่นไล่แขนดีล็อกแขนเก่งแล้วก็ตีนหน้าดีเดินติดๆไปปลายนี่แข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของสตางทองชห้าพยัคฆ์นะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาซ้อมที่ค่ายชห้าพยัคฆ์ที่คลองแปดลำลูกกาหลังวัดธัญผลนะครับเสี่ยชายสุโขทัยนะครับดูแลอย่างใกล้ชิด ครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านเพชรทองคำเดชเพชรสีทองกันบ้างนะครับก็เป็นมวย จังหวะฝีมือครับ ล็อกตีเหนียวแน่นเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแล้วก็บู๊ดุดันครับปลายๆนี่ก็แข็งแกร่งแข็งแรงครับก็เคยชนะมาถึงสี่ไฟต์ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ห้าครับ จะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านเพชรทองคำนะครับเอาแค่สามฟอร์มหลังนะครับก็แพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดในยกที่สามเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับที่เวทีมวยราชดำเนินและก็มาชนะคะแนนทางด้านเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์เมื่อที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยแล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ดอนเมืองนะครับฐานทัพอากาศครับนี่คือสามฟอร์มหลังของทางด้านเพชรทองคำเดชเพชรสีทองนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านสตางค์ทองนะครับก็ชนะคะแนนทศกัณฐ์ ช้างนครศรีเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยนะครับแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านยกคีรีเอกสายเขมรนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ตะวันนาบางกะปิแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรทองคำเดชเพชรสีทองเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ดอนเมืองนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมอยากจะให้ลองไปที่ทางด้านสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์นะครับสูงใหญ่ยาวเวทหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ผมมองว่าวันนี้ได้ลูกหนักหน่วงรุนแรงน่าจะสางแค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับผมออกรองไปที่ทางด้านสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์วันนี้จะมาแจ้งเกิดครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดกิติทอเทพสุทินวันนี้เจอกันทางด้านอภิเดชเดชเพชรสีทองนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านยอดกิติ ทอเทพสุทินนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ลดไปจุดสี่ส่วนทางด้านอภิเดชเดชเพชรสีทองนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสองลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับทางด้านยอดกิติทอเทพสุทินนะครับเป็นนักชกจากจังหวัด นครราชสีมานะครับเมืองโคราชซ้อมที่ค่ายมวยทอเทพสุทิน ส่วนทางด้านอภิเดชเดชเพชรสีทองนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ถูกคู่ถูกเวลาอีกหนึ่งคู่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์คือตัวแปรนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านอภิเดชเดชเพชรสีทองนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหลากหลายวันนี้ได้ลอยได้ยาวฟอร์มกำลังสดฟอร์มกำลังห้าวครับต่อยมาเพิ่งแพ้ไฟเดียวนะครับอภิเดชเดชเพชรสีทองนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้าน ยอดกิติทอเทพสุทินนะครับก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยแรงแล้วก็ศอกอันตรายอาวุธหนักหน่วงรุนแรงครับเคยชนะมานะครับวันนี้เจอกันใหม่ rematch fight กันใหม่ครับจะวันนี้จะ ให้ ย้ำแค้นหรือจะสางแค้นก็ต้องติดตามนะครับ ครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านยอดกิตินะครับก็สามฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะน็อก ไปชนะคะแนนนะครับมนวิชิต ที บี เอ็ม ยิมเมื่อที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยแล้วก็ชนะน็อกทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือในยกที่สามเมื่อที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนอภิเดชเดชเพชรสีทองเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดกิติทอเทพสุทินนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านอภิเดชเดชเพชรสีทองกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านมนวิชิต ที บี เอ็ม ยิมเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ดอนเมืองแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านขจรศักดิ์ศรีโอปอเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนทางด้านยอดกิติทอเทพสุทินเมื่อวันที่สอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านอภิเดชครับเดชเพชรสีทองนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบรองไปที่ทางด้านอภิเดชเดชเพชรสีทองครับวันนี้มาดีครับมาในรายการสูงใหญ่ยาวแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับคู่ที่สามในวันนี้ออกรองไปที่ทางด้านอภิเดชเดชเพชรสีทองนะครับสูงใหญ่ยาวเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหลากหลายขวางหน้าดันแทงวันนี้ผมมองว่าสางแค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่สามในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านอภิเดชเดชเพชรสีทองนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับไปดูคู่ที่สามกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสมหมายสอสมหมายหรือหยกเพชรสิทธนายโจ้หรือธนาศักดิ์ขนส่งนะครับเจอกับทางด้านมวยรุ่นน้านะครับจักรดาวเพชรเกียรติเพชรหรือวิษณุกลการนะครับก็วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสมหมายสอสมหมายนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปด ลดไปจุดแปดส่วนทางด้านจากดาวเพชรเกียรติเพชรนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก ลดไปจุดหก เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรนะครับเป็นมวยรุ่นพี่รุ่นน้าก็ว่าได้นะครับวันนี้เจอกับรุ่นน้องอย่างเพชรสมหมายสอสมหมายนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนซ้อมที่โรงเรียนกีฬาลำปางครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรสมหมายสอสมหมายนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแทงเข่าโต้ปั้มตีแข็งแกร่งรุนแรงแล้วก็ เตะไวออกหมัดรวดเร็วทันใจครับเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสมหมายสอสมหมายนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านจากดาวเพชรเกียรติเพชรนะครับก็เป็นมวยเข่าในอาชีพแล้วก็สาดแข้งโต้แรงๆมีหมัดมีศอกเข่าในเหนียวแน่นครับก็มีไปปลายก็มีแข็งแกร่งแข็งแรงครับไล่แขนเก่งนี่คือสไตล์การชกของทางด้านจากดาวเพชรเกียรติเพชรนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านจากดาวเพชรเกียรติเพชรนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านประตักเพชร วี เค เขาใหญ่เมื่อที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่หมอชิดแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านบุญชนะนายกเอท่าศาลาเมื่อที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านจากดาวเพชรเกียรติเพชรนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรสมหมายสอสมหมายนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ ชนะคะแนนทางด้านอิทธิพลสอแสนสุขเมื่อที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรศิลาวออุรชาเมื่อที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ ราชดำเนินไฟล่าสุดไปแพ้น็อกให้กับทางด้านกุมารดอยเพชรยินดีคาเดมี่เมื่อวันที่ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดสมุทรสาครครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสมหมายสอสมหมายนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกรองไปที่ทางด้านจากดาวเพชรเกียรติเพชรนะครับวันนี้ลองไปนะครับลองให้รู้จักมวยเก๋าครับเก่าเก๋าเกมอย่างทางด้านจากดาวเพชรเกียรติเพชรนะครับวันนี้เข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพวันนี้เกาะติดคิดตังนะครับคู่ที่สามในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านจากดาวเพชรเกียรติเพชรนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเด่นพยัคฆ์สิทธิ์สอนิหรือเดชเพชรสีทองนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีวันนี้เจอกันทางด้านเพชรเสตูสอเทรพัฒน์ หรือเพชรเสตูแดงเขาทรายหรือเจ้าพายุชอพยัคฆ์โสพลหรือตอเพชรตะวันนะครับนักชกจากจังหวัดพิจิตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน เด่นพยัคฆ์สิทธิ์สอนินะครับต่อให้สองปอนด์หนึ่งร้อยสามสิบสามกับหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าของเด่นพยัคฆ์สิทธิ์สอนิชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสองครับ ก็ต่อสองปอนด์ก็ ถือว่า มีปัญหาแน่นอนผมว่าครับสำหรับทางด้านเพชรเสตูสอเถรพัฒน์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับลดไปหนึ่งปอนด์ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวย อ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรเสตูสอเถรพัฒน์นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องบู๊ดุดันปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเสตูสอเถรพัฒน์นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้าน เด่นพยัคฆ์สิทธิ์สอนินะครับก็เป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมปั้มตีล็อกตีขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้สภาพร่างกายดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเด่นพยัคฆ์สิทธิ์สอนินะครับสำหรับสองฟอร์มหลังของทางด้านเด่นพยัคฆ์ครับก็แพ้น็อกทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ราชดำเนินในยกที่หนึ่งแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านแสนเชิงสอสำอางยิมเมื่อที่สามตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ดอนเมืองครับนี่คือสองฟอร์มหลังของทางด้าน เด่นพยัคฆ์สิทธิ์สอนินะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านเพชรเสตูสอเถรพันธ์นะครับก็แพ้คะแนนทางด้านพยัคฆ์เล็กสอการไฟฟ้าเมื่อที่สามตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ดอนเมืองแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านโจ๊กเกอร์แพ้สายสี่เมื่อที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรเสตูสอเถรพัฒน์ครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมก็ออกรองไปที่ทางด้าน เพชรเสตูสอเถรพัฒน์วันนี้ได้สองปอนด์มีปัญหาแน่นอนนะครับ วันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรเสตูสอเถรพัฒน์นะครับคู่ที่สี่ในรายการลองไปนะครับลองไปให้รู้จักของท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ